หูออกดอกแล้วสวยมาก ทุกคนเรามีวิธีการเพาะปลูกบัวด้วยตัวเองมาฝากดูคลิปนี้แล้วรับรองทำได้ทุกคนรับรองบัวจะไม่มีวันตาย
Wow!
สวัสดีค่ะ บัวผันบัวเผื่อน ดอกไม้กลิ่นหอมอ่อนๆชื่นใจ ดอกสวยหลากสีจากทุ่งนามาประดับอยู่ในอ่างหน้าบ้าน ออกดอกได้ตลอดทั้งปีไม่เคยขาดเลยค่ะ บัวผันบัวเผื่อน เป็นบัวที่สามารถขยายพันธุ์ได้ด้วยใบนะคะ คือแค่นำใบของเขาเนี่ยมาแช่น้ำสักประมาณหนึ่งเดือน จากนั้นก็นำลงไปปลูกในกระถางอีกหนึ่งเดือน ก็สามารถนำไปขาย หรือว่ามอบให้เป็นของขวัญ หรือนำมาประดับตกแต่งบ้านอาคารสถานที่ได้แล้วค่ะ เป็นดอกบัวที่ขยายพันธุ์ง่ายสุดๆ แล้วก็ยังได้ต้นใหม่มากมายเท่าที่ต้องการเลยค่ะ ท่านผู้ชมทราบไหมว่ามันง่ายขนาดไหน
Wow!
ง่ายขนาดถึงขั้นว่าเรานำบัวของเราไปมอบให้ที่บ้านเพื่อน แล้วเราก็ไปขอใบบัวจากบ้านเพื่อนมา สีละใบ ต้นละใบ แค่นี้เองค่ะท่านผู้ชม แล้วเราก็นำมาวางในอ่างบัวของเราแบบนี้ ไม่กี่วัน มันจะกลายเป็นต้นบัวแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชมดูสิ ต้นเล็กอายุประมาณเดือนหนึ่ง
Wow!
ส่วนต้นใหญ่อายุประมาณเกือบสองเดือน ก็บ้านเพื่อนเขามีดอกสีแดงแล้วก็สีชมพู มันสวยนี่นา ก็เลยเด็ดใบมานี่ไงท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ใครอยากจะใช้เทคนิคการปลูกบัวโดยที่ไม่ต้องซื้อเอง แบบ sarathai ก็ทำได้นะ แต่ว่าก่อนจะเด็ดใบบัวเขาต้องขออนุญาตเจ้าของเขาก่อนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เขารักต้นไม้ เขาจะไม่ใช่คนขี้เหนียวนะคะ เพียงแค่ไม่ชอบการขโมยเท่านั้นเองค่ะ ที่พูดเนี่ยเคยโดนมาแล้วค่ะ บัวนางฝักเสียด้วย สวยมาก เอาไปทั้งต้นทั้งกระถางเลย เคล็ดลับในการที่เราจะเด็ดใบบัวมาปลูก ต้องดูว่าใบบัวตรงกลางใบของเขาจะมีตุ่มเล็กๆนะคะ พร้อมที่จะงอกขึ้นมาเป็นต้นใหม่ ถึงจะเด็ดใบนั้นมานะคะ ต้องเลือกใบที่ค่อนข้างมีอายุ แล้วก็มีตุ่มอยู่ตรงกลางด้วยค่ะ เมื่อได้ใบบัวแล้วนะคะ เราก็นำใบบัวนั้นมาวางในน้ำค่ะ หรือว่ามาวางลงในอ่างบัวเดิมของเราแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ไงได้ใบบัวมาก็วางลงไปในอ่างนี่แหละค่ะ เต็มอ่างไปหมด แต่ระวังเดี๋ยวมันเยอะเกินไปมันจะไปบังแสงต้นบัวต้นเก่า แล้วทำให้ต้นเก่าเขาออกดอกยากนะคะ เวลาวางก็เลี่ยงๆตรง เอ่อ ที่มันจะแทงดอกออกมานะคะ ตรงนั้นอย่าไปวางทับเขานะคะ โอ้โห ใบเนี้ยหอยตัวเล็กๆมาเกาะเต็มเลยค่ะ ควรจะกำจัดหอยออกนะคะ ส่วนวิวัฒนาการของการเกิดต้นบัวขึ้นมาจากใบบัวนะคะ เขาจะลอยอยู่บนน้ำตามปกตินะคะ แล้วค่อยๆปรากฏเป็นหน่อเล็กๆ เป็นกอ แล้วก็เป็นใบเล็กๆนะคะ จะปรากฏขึ้นมาให้เราเห็นทุกวันเลยค่ะ เขาจะมีการวิวัฒนาการเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆทุกวันค่ะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะคะ แต่ละต้นแต่ละกอเนี่ยจะมีการเจริญเติบโตที่ไม่เหมือนกันเลยสักต้นเดียวค่ะ เพราะว่าบางต้นเขาก็แตกหน่อใหม่ บางต้นก็แตกใบใหม่ บางต้นก็เริ่มมีรากออกมา บางต้นใบก็ใหญ่ขึ้นค่ะ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่าทำไมต้องฉีกรอบๆใบบัวนะคะ แล้วก็เหลือเฉพาะตรงกลางใบบัวแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าประหยัดเนื้อที่นั่นเองนะคะ เพราะว่าอ่างเราจะได้วางใบบัวหรือว่ากอบัวได้หลายต้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มีพื้นที่นะคะ เหมาะสำหรับปลูกบัวเป็นพื้นที่กว้างๆนะคะ เป็นอ่างบัว ไม่จำเป็นต้องฉีก มันก็รอดเหมือนกันนะคะ และก็ทำให้เห็นสัจธรรมอีกข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อต้นกอบัวใหม่เริ่มเกิดนะคะ ใบบัวเดิมเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวเน่าย่อยสลายไปกลายเป็นดินนะคะ ตกอยู่ใต้อ่างนะคะ แล้วเขาจะเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะบำรุงดูแล รักษาต้นบัวที่เกิดใหม่ขึ้นมาให้ออกดอกงดงามต่อไปค่ะ ในธรรมชาติเช่นบ่อน้ำตื้นๆ ความลึกสักประมาณหนึ่งเมตร หรือตามทุ่งนาโดยเฉพาะสมัยก่อน ตอนฤดูดำนาจะมีน้ำนะคะ เลี้ยงต้นกล้าของต้นข้าวอะนะคะ เราก็จะมักเห็นบัวผันบัวเผื่อนอยู่บ่อยๆนะคะ เขาเกิดเองด้วยซ้ำไปค่ะ เพราะว่าเมื่อตุ่มกลางใบเนี่ยมีน้ำหล่อเลี้ยง เขาก็จะเกิดเป็นต้นบัวได้ตามธรรมชาติเลยค่ะ จากนั้นเมื่อใบบัวเน่าย่อยสลาย ต้นบัวน้อยๆ เขาก็จะหล่นลงดิน เกิดเป็นกอบัวเติบโตออกดอกไปเรื่อยๆ จนเต็มบ่อเต็มสระสวยงาม จนทำให้เราไม่สามารถละสายตาไม่มองไม่ได้เลยค่ะ รู้ไหมคะว่าบัวเผื่อนเนี่ยเขาเป็นบัวพันธุ์พื้นเมืองของไทยเราเองนะคะ เขาเป็นบัวที่อยู่ในสกุลเดียวกับบัวผันค่ะ แต่ว่าอาจจะมีลำต้นแล้วก็ดอกเล็กกว่านะคะ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะพบเห็นกันเยอะมากๆ ตามแหล่งน้ำตื้นๆ โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ของไทยเราค่ะ เขาจะอยู่ตามทุ่งนาคู คลอง ในสมัยโบราณเรียกพืชชนิดนี้นะคะว่าบัวเผื่อน เพราะว่ากลีบดอกของเขานะคะ จะมีสีเผื่อนระหว่างสีขาวครามแล้วก็สีชมพูอ่อนค่ะ ข้อสังเกต ดอกบัวเผื่อนบัวผัน จะเป็นบัวดอกเดี่ยวค่ะ อยู่เหนือน้ำ มีสีขาวแกมชมพู ถึงครามอ่อน แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ หากมีสีขาวแกมชมพู เราจะเรียกว่าบัวเผื่อน ส่วนดอกสีครามอ่อน แล้วก็มีขนาดใหญ่กว่า เราจะเรียกว่าบัวผันค่ะ เมื่อเราเพาะต้นอ่อนของบัวจากใบได้แล้วนะคะ เขาจะมีอายุสักประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เราก็จะทำการปลูกกันเลยค่ะ เพราะว่าตอนเพาะบัวกับใบบัวนะคะ เราใส่ไว้ในอ่างเดียวกันค่ะ ถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะ มันก็จะแน่นเกินไปค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องแยกไปปลูกจ้า ด้วยวิธีการปลูกบัวดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็เริ่มด้วยการเลือกภาชนะในการปลูกบัวผันบัวเผื่อนค่ะ ต้องมีความลึกสักประมาณ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ สำหรับภาชนะที่จะใช้สำหรับปลูกบัวผันบัวเผื่อนเนี่ยนะคะ ควรจะใช้ภาชนะที่มีความลึกมากกว่าความกว้างค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวบัวผันบัวเผื่อนเนี่ย เขาจะมีการเจริญเติบโตของง่าวในแนวดิ่งนะคะ ส่วนเรื่องที่สองนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะต้องตัดใบบัวนะคะ ที่เป็นใบใหญ่ๆ หรือว่าใบแก่ใบเหี่ยวทิ้งไปบ้างนะคะ ให้เหลือไว้แต่ใบอ่อนค่ะ จากนั้นก็นำไปแช่น้ำสักหนึ่งวันก่อนปลูกก็ได้นะคะ หลังจากที่เราถอนมานะคะ ความเป็นจริงก็คือถอนต้นบัวมาแล้ว ลืมสำรวจดินค่ะ มีดินไม่พอเลยพักแช่น้ำไว้หนึ่งคืน แล้วก็นำมาปลูกค่ะ แต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมซื้อบัวจากทางส่งออนไลน์นะคะ ก็ควรจะแช่น้ำไว้ก่อนปลูกหนึ่งคืนจริงๆนะ จากนั้นขั้นตอนที่สามนะคะ ก็ให้นำดินค่ะ ลงในภาชนะสักประมาณสามในสี่ของขนาดอ่างหรือว่ากระถางที่เรานำมาปลูกนะคะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็คือนำง่าวของบัวนะคะ มาปลูกไว้ตรงกลางนะคะ โดยการใช้มือกดดินให้เป็นหลุม จากนั้นก็นำดินเหนียวข้างๆนะคะ มาปิดทับบริเวณง่าว โดยไม่ให้ทับใบอ่อนนะคะ แค่นำดินมาปิดทับตรงหน่อบัว เพื่อไม่ให้หน่อบัวเขาลอยขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะสังเกตเห็นนะคะว่าต้นบัวสามต้นเนี่ยมันจะมีขนาดไม่เท่ากัน ต้นเล็กเนี่ยประมาณเดือนกว่านะคะ ต้นที่สองเนี่ยก็ประมาณ สองสาม เดือน ส่วนต้นที่สามต้นใหญ่นี่ไม่แน่ใจว่ากี่เดือนนะคะ เพราะว่า sarathai ใช้วิธีการเด็ดใบบัวมาลอยไว้ในอ่างแบบสะสมไว้นะคะ ก็เลยทำให้ต้นบัวที่เพาะได้เนี่ยมีอายุที่ต่างกันนะคะ เปรียบเสมือนตอนที่ บัวเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เมื่อใบบัวเนี่ยไปโดนน้ำแต่ละใบเนี่ยมันจะเกิดหน่อบัวขึ้นมาแล้วก็ต้นบัวขึ้นมาโดยที่ไม่ได้พร้อมกันนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เวลาเรานำกอบัวนะคะ มาวางไว้ลงที่หลุมที่เราขุดไว้แล้วนะคะ เราก็นำดินข้างๆนะคะ ที่เราขุดไว้สักครู่เนี่ยค่ะ มาล้อมหรือว่ามายึดกอบัวไว้นะคะ เพื่อไม่ให้กอบัวเขาลอยขึ้นมาเหนือน้ำนั่นเองนะคะ เราต้องทำอย่างเบามือนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าต้นบัวเขายังเป็นต้นเล็กๆ มีอายุไม่ไม่นานนะคะ ต้นเขายังอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะนำดินมากดเนี่ยต้องกดเบาๆ แล้วก็ต้องระวังค่ะ ไม่ให้ดินเขาไปโดนใบบัวหรือว่าหน่อของบัวนะคะ เราจะกดตรงบริเวณง่าวหรือว่ารากของบัวเท่านั้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปในอ่างหรือว่ากระถางบัวนะคะ แต่ว่าไม่ควรฉีดให้น้ำไปโดนต้นบัวโดยตรงนะคะ ควรจะใส่ข้างๆอ่างแบบเบาๆนะคะ ข้อที่หก ระดับน้ำควรจะพ้นใบอ่อนมาสักหนึ่งข้อนิ้วมือพอค่ะ ไม่ควรให้จมมิดนะคะ ข้อที่เจ็ดนะคะ บางท่านเนี่ยหลังจากที่ปลูกบัวไปแล้วสักประมาณสองสัปดาห์ น้ำก็จะขึ้นเป็นฝ้าสีเขียว ให้ค่อยๆถ่ายน้ำ โดยการเปิดน้ำให้ล้นอ่างบัว เพื่อไล่น้ำเสียออกไป แต่น้ำที่เปิดควรจะมีระดับเบาๆนะคะ แค่ครึ่งแรงบิดของก๊อกเท่านั้นพอนะคะ อย่าเปิดแรงเกินไปค่ะ เมื่อต้นบัวที่เราปลูกเขาแข็งแรงดีแล้ว ก็ทำการให้ปุ๋ยค่ะ การให้ปุ๋ยบัวผันบัวเผื่อนนั้นนะคะ เนื่องจากเขาเป็นบัวที่มีการเจริญเติบโตทางดิ่ง จึงควรใช้วิธีการฝังปุ๋ยค่ะ ฝังให้ห่างจากโคนต้นสักประมาณ หก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็กดฝังแนวเฉียงค่ะ เข้าไปในใต้ต้นของบัวอีกประมาณ สิบ เซนนะคะ หลังจากนั้นก็อัดหรือว่าขุดดินผิวหน้าข้างๆ มาปิดรูที่ฝังปุ๋ยให้แน่นค่ะ จะสังเกตเห็นว่าเราสามารถเลี้ยงปลา อย่างเช่นปลาหางนกยูง ปลาทอง ปลาสอดได้ด้วยนะคะ ถ้าหากว่าบ้านใครไม่มีปุ๋ยอัดเม็ดนะคะ ก็จะใช้ปุ๋ยที่มีธาตุหลักคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส แล้วก็โพแทสเซียมแทนก็ได้ค่ะ ในอัตราส่วนที่ใกล้เคียงกันนะคะ อย่างเช่น สิบ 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 หรือว่า สิบห้า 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 หรือ สิบหก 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 ก็ได้ค่ะ ประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ห่อด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์สักสองชั้นนะคะ ฝังห่างจากโคนต้นบัวเยอะหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าปุ๋ยสูตรนี้เขาค่อนข้างจะเค็มค่ะ ต้องระมัดระวังมากหน่อยนะคะ เพราะอาจทำให้บัวเขาเค็มแล้วก็ช็อกได้ค่ะ และถ้าหากว่าอ่างเราเล็กๆนะคะ ให้ทดลองใช้ในปริมาณน้อยไปก่อนนะคะ ค่อยๆปรับเอาค่ะ บัวผันบัวเผื่อนที่ปลูกในบ่อดิน เราจะได้ต้นบัวแล้วก็ดอกบัวที่ใหญ่กว่า ที่ปลูกในภาชนะที่จำกัดนะคะ ดังนั้นจึงค่อยๆปรับลดปริมาณปุ๋ยในการให้ในแต่ละสถานที่อาจจะไม่เหมือนกัน ปรับให้เหมาะสมนะคะ คลิปนี้นะคะ sarathai นำวิธีการเพาะบัวด้วยใบแบบอย่างละเอียดเลยนะคะ ถ้าดูจบคลิปรับรองทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ บัวที่เราเพาะด้วยใบ ตอนนี้เขากำลังออกดอกหลายต้นแล้วนะคะ เจอดอกบัวสวยๆ อย่าลืมนำมาเพาะพันธุ์แบบนี้กันนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ sarathai สวัสดีค่ะ